โลกนี้เหมือนบันไดเดินขึ้นไปก็จะสูง หากหลงอยู่กับฝูงก็ถูกจูงให้ต่ำลง แก้ไขสันดานเถิดจะได้เกิดเป็นมนุษย์ หากทำกรรมหนักก็จะหลุดความเป็นมนุษย์จะสูญหาย ชื่อเสียงเงินทองว่ามากมาย เมื่อขาดใจเหลือแต่กรรม ลูกหลานขอก้มกราบองค์หลวงปู่แสง ญาณวโร พระอริยเจ้าผู้เปี่ยมล้นด้วยเมตตาธรรม ลูกศิษย์สายตรงองค์หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ลูกหลานขออ่านประวัติองค์หลวงปู่แสงพอสังเขปดังนี้ค่ะ องค์หลวงปู่แสง ญาณวโร เดิมชื่อนายแสงดีหอม เกิดเมื่อวันที่หนึ่งกันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ที่อำเภอฟ้าหยาด จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันคืออำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร ท่านได้อุปสมบทเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ณ วัดศรีจันทร์ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ลูกศิษย์ลูกหาสายตรงขององค์ท่านได้กล่าวไว้ว่า จริงๆแล้วท่านมีอายุ หนึ่งร้อยห้า ปี เพราะในสมัยนั้นการแจ้งเกิดจะล่าช้ากว่าการเกิดจริงหลายปีค่ะ ขอกล่าวประวัติการจำพรรษาวิเวกธุดงค์ขององค์หลวงปู่แสงพอสังเขปดังนี้ค่ะ ในช่วงปลายขององค์หลวงปู่มั่นที่อยู่บ้านผือนาใน อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร องค์หลวงปู่แสงได้ศึกษาธรรมะกับองค์หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต จากนั้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก องค์หลวงปู่แสงได้เดินทางไปที่จังหวัดเลย เพื่อจำพรรษากับองค์หลวงปู่คำดีประภาโส วัดถ้ำผาปู่ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด องค์หลวงปู่แสงได้เดินทางไปกราบองค์หลวงปู่ฟั่นอาจาโล ณ วัดป่าอุดมสมพร อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร และได้ร่วมสร้างวัดถ้ำขามในเวลานั้น จากนั้นองค์ท่านได้เดินทางไปยังวัดหินหมากเป้ง อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย เพื่อจำพรรษาอยู่กับหลวงปู่เทศ เทศลังสี เป็นเวลาหนึ่งพรรษา จากนั้นองค์หลวงปู่แสงได้เดินทางย้อนกลับมา ณ วัดราชมงคล อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี เพื่อมาจำพรรษากับหลวงปู่บัว สิริบุญโน เป็นเวลา ยี่สิบ พรรษา องค์หลวงปู่แสงท่านได้เดินทางต่อไปยังจังหวัดสกลนคร เพื่อไปร่วมสร้างกุฏิศาลาที่วัดธรรมเจดีย์ กับองค์หลวงปู่แบนธนากโร เมื่อเสร็จการสร้างกุฏิศาลาที่วัดธรรมเจดีย์จังหวัดสกลนครแล้ว องค์หลวงปู่แสงได้เดินทางไปกราบองค์หลวงปู่ดุลอตุโร วัดบูรพาราม อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ จากนั้นท่านได้ไปกราบองค์หลวงปู่ขาวอนารโย และได้อยู่จำพรรษาที่วัดถ้ำกองเพล ในสมัยนั้นเป็นอำเภอหนองบัวลำพู จังหวัดอุดรธานี องค์หลวงปู่แสงได้เดินธุดงค์ไปร่วมกับองค์หลวงปู่ขาวอนารโย ที่ภูวัว องค์หลวงปู่แสงท่านได้เดินทางต่อไปจังหวัดเชียงใหม่ อำเภอพร้าว วัดดอยแม่ปัง เพื่อไปอยู่จำพรรษากับหลวงปู่แหวนสุจินโน เมื่อออกพรรษาแล้ว องค์หลวงปู่แสงจึงได้เดินทางกลับมายังภาคอีสาน และได้เข้าไปกราบองค์หลวงปู่ชอบ ณ วัดสัมมานุสรณ์ อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย จากนั้นองค์หลวงปู่แสงท่านจึงได้กลับมาณจังหวัดขอนแก่น อำเภอภูเวียง ได้วิเวกธุดงค์ที่ภูเก้าภูพานคำ กับหลวงปู่ศรีมหาวีโร ต่อมาเมื่อองค์หลวงปู่แสงและองค์หลวงปู่เหรียญได้พบกัน จึงได้ชักชวนกันให้เดินทางไปวิเวกธุดงค์ด้วยกันที่วัดดอยหินหมากเป้งอีกครั้ง และต่อมาองค์หลวงปู่แสงและองค์หลวงปู่จันโสม ได้วิเวกธุดงค์ด้วยกันที่อำเภอผือ อำเภอสามพราน และอำเภอน้ำโสม ในการต่อมาหลวงปู่แสง พระอาจารย์จวน พระอาจารย์วัน หลวงปู่ล่า และพระอาจารย์สิงห์ทอง ได้วิเวกธุดงค์ร่วมกันที่ถ้ำสาริกา ภูสิงห์ ภูทอง ภูเก้า ภูพานคำ ภูทอก เป็นต้นนะคะ การเปลี่ยนที่จำพรรษาและการร่วมธุดงค์กับพระอริยสงฆ์ขององค์หลวงปู่แสงนั้น เพื่อไม่ให้ยึดติดกับโลกหรือสถานที่ใดๆทั้งสิ้น ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสาม องค์หลวงปู่แสงและองค์หลวงปู่มหาวีโล ได้จำพรรษาด้วยกัน ณ วัดป่าวังเลิง จังหวัดมหาสารคาม และต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด องค์หลวงปู่แสงท่านได้จำพรรษาที่วัดป่าอรัญญาวิเวก บ้านไก่คำ จังหวัดอำนาจเจริญ ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ห้าสิบเอ็ด องค์หลวงปู่แสงท่านได้เดินทางไปยัง วัดป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน บ้านหนองไฮน้อย ตำบลหนองค่า อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ ได้อยู่จำพรรษาจนถึงวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นั่นเอง ท่านได้ไปจำพรรษาที่วัดนางเกิ้งญาณวโร บ้านนาเกิ้ง อำเภอเสนานิคม จังหวัดอำนาจเจริญ และในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ท่านได้ไปจำพรรษาที่วัดป่ามโนรมสมประสงค์ บ้านห้วยค้อง ตำบลหนองค่า อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ จากนั้นในวันที่ สาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ท่านได้มาจำพรรษาที่สำนักสงฆ์ อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร จากนั้นองค์หลวงปู่แสง ญาณวโร จึงได้จำพรรษาที่วัดป่าดงสว่างธรรม บ้านดงสว่าง ตำบลโคกนาโก อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร องค์หลวงปู่แสงท่านได้เมตตาเล่าให้ลูกศิษย์ฟังถึงเหตุการณ์ที่เปลี่ยนฉายาจากญาณวโร เป็นจันดะโชโต เมื่อวันที่ สี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด องค์ท่านได้เมตตาเล่าดังนี้ค่ะ สมัยที่ท่านหนุ่มๆ ท่านได้เดินทางไปธุดงค์ที่จังหวัดอุดรธานี เพื่อที่จะไปปักกฎที่วัดล้างแห่งหนึ่ง ทางที่จะไปนั้นต้องนั่งเรือข้ามห้วย ชื่อว่าห้วยหลวง ขณะที่หลวงปู่ท่านกำลังนั่งเรืออยู่นั้น เรือได้เกิดพลิกคว่ำ ทำให้บาตรขององค์ท่านได้ร่วงลงน้ำ ซึ่งในบาตรนั้นได้มีสุจิบัติของท่านอยู่ด้วย ทำให้สุจิบัติขององค์ท่านได้ลอยหายไปกับกระแสน้ำ หลังจากนั้นองค์หลวงปู่ก็ได้ไปแจ้งทำสุจิบัติพระใหม่นะคะ ซึ่งหลวงปู่ท่านมาเห็นในภายหลังว่า เจ้าหน้าที่พิมพ์ฉายาให้ท่านผิด เป็นญาณวโร โดยแท้จริงแล้ว เมื่อองค์หลวงปู่ท่านบวช ท่านมีฉายาว่า จันดะโชโต มาตั้งแต่ต้นแล้วนะคะ นี่เป็นสาเหตุที่องค์หลวงปู่ท่านได้ฉายาใหม่ เป็นองค์หลวงปู่แสง ญาณวโรตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด องค์หลวงปู่แสงจึงได้มอบหมายให้ เจ้าอาวาสวัดป่าวังเริง เจ้าคณะจังหวัดมหาสารคาม ให้ดำเนินการในการเปลี่ยนฉายาท่านกลับมาเป็นจันดะโชโต องค์หลวงปู่ท่านได้บอกว่า จันดะโชโต มีความหมายว่า ผู้ที่รุ่งเรือง